แล้วในคำสอนมันมีบอกไว้ไหมว่าผู้หญิง มุสลิมเนี่ยจะต้องเอาใจดูแลผู้ชาย แล้วต้องดูแลมากระดับไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผู้ชายเนี่ยต้องการที่จะหลับนอนกับผู้หญิง ผู้หญิงทำงานมาเหนื่อยแค่ไหน ถ้าหากสามีต้องการก็ต้องยอม อันนี้ค่ะ อันนี้คือยกตัวอย่างแต่ในขณะที่สังคมพุทธเนี่ย ถ้าผู้หญิงไม่พร้อมผู้หญิงเหนื่อยจากทำงานเราก็สามารถปฏิเสธได้ว่าเอ้ยฉันไม่พร้อมนะฉันเหนื่อยนะวันนี้เอาวันอื่นแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือเขาก็ยังพอเข้าใจนะผู้ชายชาวพุทธเนี่ยเขาก็ยังเข้าใจนะแต่ว่าผู้ชายมุสลิมเนี่ยเขาจะถือว่าผู้หญิงคนนี้ยามหลับนอนยามค่ำคืนเนี่ยจนกระทั่งเช้าตรู่อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืมก็เป็นการบังคับใจไปในตัวเนาะต้องยอมทำนะ
ใช่
อืม
ใช่ค่ะมีเรื่อง
การถูกบังคับ
นี้เรื่องนึง แล้วก็เรื่องที่แบบว่า ผู้หญิงจะต้องทำให้ผู้ชายพึงพอใจถึงจะได้ผลบุญเท่ากับผู้ชาย
อ๋อ
จะต้องทำทุกอย่างให้ผู้ชายพึงพอใจมันก็เลยเปิดช่องโอกาสให้ผู้ชายเข้ามากดขี่ผู้หญิง
แล้วเห็นบอกว่ามันสมองของผู้หญิงเท่ากับครึ่งหนึ่งของผู้ชายอะไรป่ะฮะในคัมภีร์อะไรมีเขียนอย่างนี้ไหม
มันไม่ได้มีในคัมภีร์แต่ว่ามันเป็นสายรายงานหะดีษอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ
ก็ไม่น่าจะเกี่ยวนะเพราะว่าอะไรรู้ไหม บ้านหนูเนี่ยลูกผู้ชายเนี่ยไม่ได้อวยตัวเองนะคือหนูก็เรียนเก่งกว่าเด็กผู้ชาย <laughs> เด็กคือในบ้านหนูเนี่ยจะมีเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงคือพี่น้องหนูเนี่ยมีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายใช่ไหมคะแต่ว่า ผู้ชายเนี่ยก็อาจจะไม่เก่งเท่าผู้หญิงผู้หญิงก็อาจจะไม่ค่ะ
อืมก็ จริงๆมีถ้ามีเวลา
มีอะไรจะถามหนูไหมในคอมเมนต์
เดี๋ยวเป็นการก๊อปศาสนาคริสต์มา เมื่อกี้แต่ก่อนหน้านี้บอกว่าน้องกล้าหาญมาก นะครับหนึ่งผัว
หนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ไม่รู้อ่ะมันอาจจะเป็นพฤติกรรมที่ศาสดาชอบ
อืม
เพราะว่าศาสดาเขามีเมียตั้ง13คน